สวัสดีครับ วราห์บ้านสวยครับ วันนี้พามาชมบ้านเดี่ยวสวยๆ หลังนี้ครับ อยู่ที่หมู่บ้าน KC Garden Home 10 ครับ อยู่ที่ถนนนิมิตใหม่ 40 ครับ หลังนี้ตกแต่งรีโนเวทให้ใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ มีพื้นที่ด้านหน้าจอดรถในบ้านได้ 3 คันครับ ด้านในตกแต่งสวยๆ โคมไฟสวยๆ ครับ มีชั้นวางทีวีตู้โชว์แถมไว้ให้ครับ โซฟารับแขกหนึ่งชุดครับ ชุดโต๊ะรับประทานอาหารครับ มีเคาน์เตอร์บาร์น่ารักน่ารักไว้ให้ด้วยนะครับ หลังนี้จะมีทั้งหมด ชั้นล่างจะมีหนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวครับ ห้องน้ำสุขภัณฑ์เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ ตกแต่งสวยงามครับหลังนี้ พร้อมเข้าอยู่จริงๆ ครับ ครัวสวยๆ แบบนี้ เคาน์เตอร์สวยๆ ชั้นวางสวยๆ เปิดประตูครัวเดินออกไปสู่หน้าบ้านได้ครับ มีฮูดดูดควัน หัวเตาแก๊ส ซิงค์ล้างจานแถมไว้ให้ครับ มีปั๊มน้ำ แท็งก์น้ำ แถมไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ สวยๆ เลยครับหลังนี้ ชั้น 2 ก็จะมี 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำครับ ทั้งหมดจะมี 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขกครับ ใครมองหาบ้านโซนนี้อยู่ แนะนำเลยนะครับ มีห้องนอนชั้นล่างเผื่อใครไม่สะดวกนะครับ ห้องน้ำชั้นบนสามารถเข้าจากฝั่งมาสเตอร์เบดรูมได้ด้วยนะครับ ใครสนใจอยากเข้าชม อยากมาดูทำเลนะครับ ปรึกษาเรื่องสินเชื่อนะครับ ติดต่อวราห์บ้านสวยได้ทุกวันเลยนะครับ สวยๆ มีแอร์แถมให้ด้วยนะครับ หลังนี้ครับ ขอบคุณครับ